Hi Hi ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jaja is Jaja Channel อีกครั้งนะคะ และเรื่องของเรื่องก็คือวันนี้มันตุลาละ มันเข้าไตรมาสสุดท้ายของปี 2025 แล้วคุณหลายคนน่าจะกำลังอยากรีวิวปี 2025 ของตัวเองว่ามีด้านไหนในชีวิตที่เปลี่ยนไปและมีอะไรที่ยังเหมือนเดิม ตัวจ๋าเองก็อยากรีวิวตัวเองตอนนี้เหมือนกันว่ามีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นไหมจ๋าจะชอบตัวเองยิ่งขึ้นกว่าเดิมในปี 2026 หรือเปล่า แล้วคุณล่ะจะเป็นคนใหม่ที่รักตัวเองยิ่งขึ้นในปี 2026 หรือเปล่าคะ ทีนี้ถ้าใครมี New Year Resolution ที่เขียนเอาไว้ เมื่อปลายปี 2024 หรือว่าเมื่อต้นปี 2025 ก็หยิบมาเปิดดูพร้อมๆกันกับจ๋าเลยนะ แต่ถ้าใครไม่ได้จดไว้ก็ต้องระลึกชาตินิดนึงนะว่า 2025 เนี่ยต่างไปจาก 2024 ของตัวเองยังไงบ้าง โดยสำหรับด้านต่างๆ ที่จ๋าอยากจะชวนทุกคนมารีวิวในวันนี้ ได้หนุ่ม แฮ่ได้แก่ 1. ชีวิตส่วนตัว หรือว่าชีวิตครอบครัว 2. สุขภาพ ทั้งสุขภาพใจและสุขภาพกาย 3. กิจกรรมที่ชอบทำ 4. การงาน และ 5. การเงินค่ะ ขาดไม่ได้เหมือนเดิมเรื่องนี้ เริ่มด้านที่ 1 ชีวิตครอบครัวหรือชีวิตส่วนตัวของทุกคนเป็นไงบ้าง มีประเด็นปัญหาอะไรไหมที่อยากจะชวนคนในครอบครัวมา จับเข่าคุยกัน เปิดอกเปิดใจ ปรึกษาหารือมีไหม ส่วนของจ๋าก็ ไม่มีนะ แต่ว่าจะเป็นส่วนตัวว่ารู้สึกหงุดหงิดน่ะ โวยวาย วีน แสดงอารมณ์ฉุนเฉียวอ่ะ ค่อนข้างบ่อย ไม่อยากเอาลูกมาอ้างว่าพอท้องแล้วทำให้อารมณ์แปรปรวนมาก แต่ก็อาจจะมีส่วนนิดนึง <laughs> อาจจะมีส่วน 1% <laughs> เนี่ยอย่างวันนี้เมื่อเช้าอ่ะเพิ่งดุพี่เสือไป ดุว่าตื่นมาไม่กินน้ำเรื่องเล็กน้อยมะเหมือนเราอยากให้เขาดูแลตัวเองเนาะแต่ว่าเขาก็มักจะละเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆไป คุณเวลาอยู่บ้านมีปัญหาแนวนี้ไหมว่าอยากให้ลูกทำการบ้านให้เสร็จก่อนค่อยเล่นแบบเนี้ยแต่ว่าเราพูดกับเขาทุกวันทุกวันทุกวันเราก็เบื่อเขาก็เบื่อเราจะทำยังไงให้เขาทำการบ้านแล้วค่อยเล่นเกมแบบเนี้ยเราอาจจะต้องลองคิดทริคส่วนตัวที่มีแค่เรากับลูกที่จะจูนกันติดอะไรประมาณนั้น ส่วนจ๋าหรอ คุณว่าง่ายไหมกับการที่แค่จ๋าเดินไปกินน้ำหน้าพี่เสือเลย ให้พี่เสือเห็นเลยว่าฉันกินน้ำนะ เธอก็ควรจะกินนะ อ่ะ ดีกว่าการดุไหมเนาะ โอเค เริ่มต้นตั้งแต่พรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้พี่เสือตื่นมาไม่กินน้ำ <laughs> จ๋าจะกินน้ำโชว์สักอึกสองอึก นะเราต้องมีวิธีจัดการใช่ไหม ตอนนี้ก็พูดได้สิเนาะเมื่อเช้าดุไปแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ อ่ะจบเรื่องกินน้ำหมายถึงจบเรื่องประเด็นปัญหาความไม่เข้าใจกันในครอบครัวสำหรับเรื่องสำคัญเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในปีนี้สำหรับครอบครัวจ๋าก็แน่นอนหนีไม่พ้น คุณลูกที่มาจุติอยู่ในท้องแม่ตอนนี้ก็ 15 สัปดาห์ 2 วันละณวันที่อัดคลิป <laughs> คือดิฉันนับเป็นวันค่ะคุณฉันไม่ได้นับแค่สัปดาห์ฉันนับเป็นวันเลยตื่นเต้น <laughs> เฝ้ารอวันที่คุณลูกจะเว่เว่ออกมาใครเฝ้ารออยู่เหมือนกันก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะเหล่าพี่เลี้ยงออนไลน์เตรียมทำหน้าที่ด้านต่อมาด้านที่2ก็คือสุขภาพขอพูดถึงสุขภาพกายก่อนจะเขียนไว้เนาะใน planner อย่างที่เคยเอาให้ดูว่าจะต้องออกกำลังกายสัปดาห์ละ2ครั้งช่วงต้นปีมันก็โอเคเลยนะตีแบดไปตีแบดกับพี่เสือบ่อยแล้วก็มีไปลง ClassPass ด้วยอย่างที่เคยทำคลิปไปเนาะ ClassPass ก็ออกกำลังบ่อยมากแต่ว่าพอจบโปรแกรมกับ ClassPass ก็เป็นจังหวะแบบรู้ตัวว่าท้องพอดีโอ้โหหลังจากนั้นก็การออกกำลังกายเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือก็มีแต่แบบเดินเร็วบ้างสลับเดินช้ายกเข่าสูงบ้างเวลาเดินพยายามเดินหลายๆท่าตัวเองจะได้ไม่เบื่อลูกจะได้ไม่เบื่อด้วยก็มี morning walk ด้วยมี evening walk ด้วยแล้วแต่วันว่าสะดวกเช้าหรือเย็นบางวันก็ละเลยนะเอาจริงบางวันยุ่งมากอย่างเดือนกันยาก็คือบางวันสอน8ชั่วโมงบางวันสอน7ชั่วโมงบางวัน5เยอะมากสอนจันทร์ถึงอาทิตย์นะไม่มีวันหยุดเลยนอกจากวันไหนนักเรียนเลื่อนหรืองดก็จะมีเวลาว่างได้หายใจหายคอ ส่วนการกินช่วงก่อนท้องก็กินวันละ2มื้อแล้วก็กินผลไม้น้อยอยู่กินผักน้อยกว่า <laughs> แต่พอท้อง เราก็เปลี่ยนไปเราก็กลายเป็นคุณแม่ที่ใส่ใจสารอาหารมากขึ้นพยายามกินผลไม้ทุกวันกินผักทุกวันจริงๆควรกินทุกมื้อเลยอ่ะ ต้องตั้งใจกว่านี้ค่ะแต่มีกิน KFC บ้างนะถ้ากิน KFC ก็คือสั่งโคสลอจะได้มีผักแต่ผักหวานเชียว แต่ไปตรวจไม่เคยน้ำตาลเกินนะไม่เคยน้ำตาลผิดปกติเวลาไปโรงพยาบาลทุกครั้งมันต้องตรวจฉี่ไงคุณลูกล่าสุดที่อัลตราซาวด์ดูก็คือปกติดีทุกอย่างเติบโตแข็งแรงตอนนี้น่าจะประมาณ10เซนละความยาวหนักยังไม่ถึง100กรัมเลยคุณต่อไป การ sleeping ก็ได้นอนช่วงมีลูกเนี่ยวันละ8ชั่วโมงวันละ7ชั่วโมงส่วนช่วงก่อนท้องเนี่ยมีนอนน้อยอยู่6บ้าง5บ้างอะไรอย่างนั้นอะพอเรารู้ตัวว่าเราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นเราเป็นแม่แล้วเราก็อยากทำเพื่อลูกเนาะเราก็ใส่ใจ การนอนเราอาจจะแบบตัดกิจกรรมบางอย่างที่มันสามารถผัดไปทำวันรุ่งขึ้นได้อะเราก็เอาไปทำวันรุ่งขึ้น เอาเวลาไปนอนก่อนแบบเนี้ยแต่สิ่งที่ไม่ชอบก็คือมันฉี่บ่อยแบบว่าพื้นที่กระเพาะปัสสาวะเราถูกเบียดนิดนึง มันทำให้ตื่นมาฉี่ตอนกลางคืน 1 ครั้ง ซึ่งคุณหมอบอกว่ายังโอเคยังปกติอยู่ แต่ถ้า 2 ครั้งทุกๆคืนอันเนี้ยอาจจะต้องเสี่ยงเป็นอะไร แต่ถ้า 2 ครั้งทุกๆคืนอาจจะพิจารณานิดหน่อย ถ้า 3 ครั้งต่อคืน อาจจะมีปัญหาละ และต่อมาเรื่องของเชบะ เรื่องของรูปร่าง คุณเป็นอย่างไรกันบ้าง รูปร่างนี่มันเป็นผลลัพธ์ของทุกอย่างเลยเนาะ กินนอนออกกำลังกายที่พูดมาเมื่อกี้ คุณรู้สึกว่าดูแลตัวเองกันดีพอหรือยัง ภายนอกที่มัน inside out เนี่ย คุณพอใจกันหรือยัง ถ้ายังก็แปลว่า กินนอนออกกำลังกาย คุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าจะต้องทำอย่างไร ไม่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลงกันละ ขอแค่ลงมือทำ คุณจะลงมือทำตอนนี้ หรือค่อยไปเริ่มต้นใหม่ปีหน้า เลือกค่ะ <laughs> กลัวไหม เอามาต่อเรื่องของสุขภาพจิต สุขภาพใจ ถ้าส่วนตัวจ๋าก็คืออย่างที่เคยทำคลิปลงไปในช่องว่ามันมีช่วงดิ่ง มีช่วงที่แบบ malfunction แล้วก็ทำตัวแปลกๆ เกือบจะต้องไปพบจิตแพทย์ ก็นั่นแหละค่ะ ลองไปฟังกันดูได้ อธิบายไว้หมดแล้วในคลิปนั้น แต่ว่าจ๋าโชคดีมากที่สามารถขุดตัวเองออกจากหลุมนั้นขึ้นมาได้ ก่อนที่จะท้อง รู้สึกขอบคุณทุกคนในชีวิตที่ทำให้เราผ่านจุดนั้นมาได้ แล้วก็พร้อมที่จะเป็นแม่คนสักที แล้วคุณล่ะคะ จิตจงจิตใจแข็งแรงกันดีหรือไม่ รู้สึกว่าต้องการที่ปรึกษาทางใจไหม รู้สึกว่าอยากจะเล่าอะไรบางอย่างให้กับคนที่เราไว้ใจที่สุดฟังหรือเปล่า เขาอาจจะช่วยอะไรเราได้นะ มีอะไรที่อึดอัดใจไม่กล้าพูดกับคนที่เราแคร์ ลองพูดดู จริงๆมันอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดก็ได้ ถ้าเสียใจอย่าเสียใจคนเดียว ถ้าสงสัยอะไร จงหาคำตอบ ถ้าไม่มั่นใจ จงสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง หาสาเหตุของความไม่มั่นใจนั้น แล้วแก้ไขที่ต้นเหตุ ต่อมาด้านที่ 3 ก็คือกิจกรรมที่ชอบทำ อยากจะให้ลองระลึกดูว่าเท่าที่ผ่านมาทั้งหมด 9 เดือนนี้เนี่ย อุ๊ยระยะเวลาเท่าการท้องเลยอะ ช่วงนี้ สมองคิดแต่เรื่องลูก 9 เดือนที่ผ่านมาในปี 2025 นี้ คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับอะไร ถ้าคนทำงานก็คือ ลืมเรื่องงานไปก่อนนะคะ เราหมายถึงว่าเวลานอกเหนือจากเวลางาน กิจกรรม งานอดิเรก สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณสนุก enjoy เวลาคุณทำมันเนี่ย คืออะไร อ่านหนังสือไหม ดูหนังหรือเปล่า หรือติดซีรีส์งอมแงม สงครามส่งด่วนดูรวดเดียวจบ <laughs> ท่องเที่ยว ขี่มอไซค์อะไรก็ตาม ทีนี้ค่ะพอสังเกตตัวเองแล้วว่าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ ไปกับอะไร ลองถามตัวเองว่าไอ้กิจกรรมนั้นน่ะมันสอดคล้องกับเป้าหมาย ทั้งระยะสั้นและระยะยาวในชีวิตของคุณหรือเปล่า อย่างตัวจ๋าเองกิจกรรมส่วนใหญ่นอกจากการสอนจ๋าทุ่มเทเวลา 9 เดือนนี้ ไปกับ YouTube กิจกรรมใหม่ไฉไลกว่าเดิม ที่มันเพิ่งผุดขึ้นมาในปี 2025 ตั้งแต่เดือนมกราคมที่จ๋าเริ่มทำคลิปแรกของตัวเอง รู้สึกว่าไอ้สิ่งนี้แหละมันสอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตของจ๋า เป้าหมายสำคัญที่สุดก็คือการเป็นบุคคลที่มีคุณค่าต่อโลกใบนี้ก่อนตุย หรือถ้าจะให้เจาะจงลงไปกว่านั้นอีกก็คือการเป็นแม่ที่ดีที่สุดของลูก และเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีก่อนที่จ๋าจะนอนตายตาหลับ นั่นคือสิ่งที่จ๋าต้องการที่สุด และพอลงมือทำ YouTube ปุ๊บจ๋าสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น ได้ใช้ความสามารถที่ตัวเองชอบ ที่ตัวเองรู้สึกว่าฉันทำแล้วฉันมีความสุข ฉันอยู่หน้ากล้องแบบนี้แล้วฉัน happy ฉันมีพลังงาน ฉัน energetic ฉันได้พูด ฉันได้สื่อสิ่งที่ฉันคิดออกไปให้คุณได้รับฟังได้รับชม ถึงแม้ว่าตอนนี้ยอด subscriber ยอดไลค์ ยอดแชร์ ยอด engagement มันจะต่ำเตี้ยเรียดินมากเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่ถ้าเราไม่เทียบกับใครล่ะคะ ถ้าสิ่งที่ทุกคนทำเนี่ย มันไม่ต้องเทียบกับสิ่งที่คนอื่นทำ มันก็จบปิ๊งไหมอะถ้าเรา happy ถ้าเรา enjoy อะ และนั่นแหละค่ะคือความสุขที่เกิดจากกิจกรรมที่เราเลือกทำอย่างอิสระ แต่ถ้าพิจารณาแล้วว่ากิจกรรมที่ทำส่วนใหญ่มันไม่ได้ส่งผลดีต่อเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยก็อาจจะลดกิจกรรมนั้นลงหน่อยแล้วลองเพิ่มเวลาให้กับกิจกรรม อื่นที่มันจะส่งผลในแง่บวกต่อเป้าหมายของคุณนะคะ อ่ะต่อมาด้านที่ 4 ก็คือการงาน เอาตัวจ๋าก่อนละกัน คือ YouTube อะจ๋ายังไม่กล้าเรียกว่ามันเป็นงาน เพราะจ๋ายังไม่ได้ตังค์สักบาทใช่ไหม ปีนี้งานของจ๋าก็เลยขอพูดถึงแค่การสอน ช่วงมกราถึงกรกฎาเนี่ยค่อนข้างสอนน้อย รายได้น้อย แต่ว่าพอสิงหากันยาตุลาเนี่ย โอ้โหฉ่ำสอนเหนื่อย แต่ก็อย่างที่เคยพูดไว้ในคลิปรีวิวชีวิตฟรีแลนซ์มันก็มีถัวเฉลี่ยกันไป ชีวิตฟรีแลนเซอร์เนาะแต่ก็โอเคค่ะ ถือว่าภาพรวมเนี่ยจะมีความสุขกับการเป็นติวเตอร์ฟรีแลนซ์แม้จะมีช่วงที่โหยหาการกลับไปทำงานประจำคือช่วงที่สอนน้อยเรารู้สึกว่ารายได้น้อยมาก ไม่พอใจ รู้สึกตัวเองด้อยค่านั่นแหละ ก็คือสมัครงานประจำแต่เราก็ต้องยอมรับแหละว่าอุปนิสัยของเราอ่ะมันไม่เข้ากันกับการทำงานบริษัทอ่ะพอจ๋ายอมรับในจุดนี้ได้จ๋าก็โอเคกลับมาพัฒนาตัวเองในการเป็นฟรีแลนซ์ที่ดีขึ้นเก่งขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็สามารถ run อาชีพ run วงการต่อไปได้ คุณล่ะ อาชีพการงานเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคนที่ยังทำงานหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวอยู่ รู้สึกว่าอยากจะทำงานนี้ต่อไปไหม หรือจะถือโอกาสปีใหม่งานใหม่ยังไง มันมีลู่ทางน่าสนใจที่เราอยากจะเปลี่ยนสายหรือเปล่า ลองถามตัวเองให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ขอให้คุณได้คำตอบว่า งานอะไรที่อยากจะตื่นเช้าขึ้นมาทำมันทุกๆวัน ต่อมาด้านสุดท้ายนะคะ ด้านที่ 5 ก็คือเรื่องของการเงิน สิ่งที่เรามี love hate relationship กับมันตลอดเวลา แต่สิ่งที่จ๋าอยากจะแชร์ที่สุดในด้านนี้อ่ะก็คือทุกคนเห็นข่าวเปิดตัว iPhone ใช่ไหมรุ่น 17 แหมเลข 7 นี่มันเลขมงคลของจ๋าด้วยเนาะตอนแรกอ่ะเกือบแล้วคือ คิดไว้แล้วว่าจะเปลี่ยนจาก iPhone 7 ไปเป็น iPhone 17 มันคือการยกระดับคุณภาพชีวิตเลยนะทุกคน แต่ จ๋าไปดูเครื่องจริงมาละ ไปจับไปถือไปลองเล่นแล้วมันรู้สึกว่าฮัลโหล30,000เหมือนได้ของเล่นมาถืออยู่ในมือ มันไม่สมราคามันไม่พรีเมียมอะฟีเจอร์ที่ได้เพิ่มขึ้นมาน่ะ มันก็ดีนะ แต่ว่าเราสามารถทดแทนฟีเจอร์ใหม่ๆเหล่านั้น ด้วยการโหลดแอปพลิเคชันอื่นมาใช้ได้ จ๋าก็เลยยอมตัดใจ ไม่ใช้เงินกับการซื้อ iPhone เครื่องใหม่ แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม วิธีคนมันจะได้อะมันก็ได้ ไม่ใช่ได้ iPhone 17 นะ ได้ iPhone 13 ค่ะคุณ พอดีว่ามีญาติถามมาในกลุ่ม Family ว่ามี iPhone 13 อยู่เครื่องหนึ่งไม่ได้ใช้แล้วใครอยากเอาไปใช้ไหม ฉันไงคะ Jaja เอง คือได้ iPhone มาใช้เครื่องใหม่แบบฟรีๆอ่ะ แล้วจาก 7 ไป 13 อ่ะ มันคือ 5 ปี 8 10 11 12 13 ใช่ไหม มันต่ออายุได้อีกนานมาก คือจ๋าสามารถรอจน iPhone อีก 3 ปีข้างหน้าแล้วค่อยเปลี่ยนเครื่องก็ได้อะไรแบบเนี้ยโอ้โห รู้สึกตัวเองโชคดีมาก รู้สึกขอบคุณญาติมากๆ <laughs> นี่ก็เลยเป็นความภาคภูมิใจที่อยากมาแชร์ว่าตัวเองอ่ะไม่วู่วามในการซื้อของ แล้วคุณล่ะคะมีช่วงที่รู้สึกว่าฉันอยากได้สิ่งนี้มากเลยอะแต่พอฉันนั่งคิดนอนคิดอยู่ประมาณ 10 วันแล้วฉันก็แบบโอเคเอามันออกจากตะกร้า ที่กดไว้ก็คือลบทิ้งอะไรแบบนี้มีบ้างไหมมาแชร์กันนะคะเราลืมเมาเรื่องหนึ่งก็คือช่วงประมาณก่อนสงกรานต์อะจ๋าไปซื้อ Mac mini ที่ Apple Store เพราะว่าตอนนั้นอยากได้คอมเครื่องใหม่ที่มันแรงๆอ่ะชิป M4 อ่ะของเขาอันใหม่อ่ะเอามาตัดคลิปทีเนี้ยเอามาใช้ที่บ้านด้วยความที่เราไม่มีจอแล้วก็ใช้กับทีวีอย่างเงี้ยแล้วมัน ไม่ได้สะดวกขนาดนั้นจ๋าก็เลยเอาไปคืนภายใน 14 วันมันคืนได้ไงเราก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเหมือนได้ลองใช้ฟรีอ่ะจ๋าก็รู้สึกขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจ ว่าโอเคถ้ามันไม่ใช่เราก็ต้องตัดใจแล้วก็เอามันไปคืนแล้วหลังจากนั้นเวลาจะซื้อของอะไรที่มันหลักหมื่นหรือหลักพันแบบเนี้ย ก็คิดเยอะขึ้นคิดนานขึ้นละเอียดรอบคอบขึ้นเป็นการได้บทเรียนแล้วถ้าใครรู้สึกว่าการเงินตัวเองมันตึงอ่ะมันไม่สบายมันไม่ผ่อนคลายเนี่ยก็ให้ตระหนักไว้เสมอว่าคุณไม่ได้กำลังประสบปัญหานั้นคนเดียว คนอื่นๆก็มักจะมีช่วงที่รู้สึกว่าการเงินขาดมือบริหารผิดพลาดไปอะไรแบบนี้บ้างมันเป็นเรื่องปกติของปุถุชนคนธรรมดาอย่างเรานะคะไม่ต้องไปเครียดแค่เรายังมีชีวิตอยู่ต่อไปยังลืมตาตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ได้ก็คือ เก่งแล้วค่ะ มันทำให้จ๋านึกถึงคำพูดของพี่ที่ทำงานเก่าคือพี่เขาคุยกันอยู่2คนแล้วจ๋าแอบได้ยินพี่คนหนึ่งถามว่าอายุ30แล้วอะ ควรมีอะไรวะ พี่คนที่สองก็ตอบว่า มีชีวิต ชอบฉันชอบมันแบบ มันโดนใจมากจริงทุกคน เนี่ยอีก2ปีนิดๆจ๋าก็30ใช่ไหมขอแค่มีชีวิตอะก็คือประสบความสำเร็จก้าวหนึ่งละ <laughs> เอาล่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับ 5 ด้านที่อยากจะให้ทุกคนรีวิวตัวเอง แล้วก็ก่อนจะจากกันไปเนี่ย อยากจะให้ทุกคนอะเลือกมาสักหนึ่งเรื่องที่ตัวเองอยากจะทำให้มันสำเร็จภายในสิ้นปี 2025 เนี่ย อีก 3 เดือนเนี้ยอยากทำอะไรให้สำเร็จเลือกมาเรื่องเดียวพอ ให้สมองเราโฟกัสแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียว มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราคิดไว้ตั้งแต่มกราแต่ว่าจนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่สำเร็จอะลองตั้งใจกับมันแค่เรื่องเดียวแล้วแบบเรื่องอื่นๆก็อาจจะไม่ต้องดีขึ้นก็ได้แค่ไม่ให้มันแย่ลงอะทุ่มเท ให้เรื่องนี้เรื่องเดียวที่มันสำคัญกับเราณตอนนี้มากๆทำมันให้ดีที่สุด แล้วถ้ามันไม่สำเร็จภายในสิ้นปีนี้นะ โกนผมทั้งหัวไปเลย ท้าทายตัวเองไปเลย หรือทำอะไรที่มันแบบรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ได้อะมันจะเกิดสิ่งนั้นไม่ได้ ฉันจะหัวล้านทั้งหัวไม่ได้อย่างเงี้ย ลองพนันกับตัวเองไปเลยว่า ถ้าฉันไม่สามารถออกกำลังกายทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้งได้ ฉันจะโกนผมทั้งหัวอย่างเงี้ย เบอร์นั้นน่ะรับรองสำเร็จทุกคนด้วยความรักตัวเองของเรา เราก็จะสร้างกลไกป้องกันสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเป้าหมายของคุณจะสำเร็จ ถ้าคุณเดิมพันกับตัวเองอย่างจริงจัง แล้วเราไม่ต้องไปฟังคนอื่นเยอะนะว่าแบบเทคนิคทำเป้าหมายให้สำเร็จภายในสิ้นปี วิธีทำให้ New Year Resolution เป็นจริง เราอาจจะฟังบ้างคนที่เราชอบแบบฟังได้ แต่ว่าอย่าไปฟังแบบเป็น10 10คลิป คือคนเราอะมันรู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรดีไม่ดีอะไรควรไม่ควร ถ้าเราจะเอาอะก็เอา ถ้าเราจะทำเราก็คือทำ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ทำอะถ้าเราเริ่มใหม่แล้วเราล้มเลิกอีก เริ่มใหม่แล้วล้มเลิกอีกอะนั่นหมายความว่าเราอะยังไม่ถึงจุดที่ต้องการจะทำให้มันสำเร็จจริงๆอะชีวิตเราอาจจะดีอยู่แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร เราก็ไม่เดือดร้อน แปลว่าคุณน่ะยังรับได้กับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ในตอนนี้ คุณโอเคกับสิ่งที่เป็น condition ของชีวิตตอนนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรก็มีความสุขดี ถ้าอย่างนั้นก็ยินดีด้วยนะคะ <laughs> และ last but not least เรามาให้ดาวแต่ละด้านของตัวเองกันดีไหม5 ด้าน ลองให้ดาวกันดูว่า ถ้าเต็ม 5 ดาวจะให้แต่ละด้านของตัวเองกี่ดาว เป็นเหมือนคะแนนเนาะคะแนนเต็ม 5 เดี๋ยวจะทำบ้าง แล้วเดี๋ยวต้นปี 2026 จะชวนทุกคนมา recap 2025 ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ 3 เดือนสุดท้ายของปี 2025 นี้ เป็นไตรมาสที่ทุกๆคน happy ที่สุด enjoy ที่สุด healthy ที่สุด และ successful ที่สุดนะคะ ใครอยู่ด้วยกันจนจบคลิป คอมเมนต์แสดงตัวหน่อยนะ จะตอบทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณมากค่ะ เห็นอะไรป่ะ วันนี้เรามีไมค์แล้วค่ะ DJI Mic Mini นะคะ โอ้ ดูดีปะ <laughs> ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดี ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน ไม่ได้มีใครจ้างฉันค่ะ คุณพี่ชายมอบให้ดิฉันมา ดีใจมาก ต่อไปนี้เสียงในช่อง Jaja is Jaja ก็จะดีขึ้น ดีขึ้นแบบมากมายก่ายกอง <laughs> คุณรู้สึกหรือไม่ คุณลองเทียบกับคลิปก่อนๆนะคะ เราจะรู้สึกว่ามันแตกต่างกันเหลือเกิน ถึงแม้ว่าคลิปก่อนๆก็คือจะใช้ CapCut Pro ในการ enhance voice นะทำให้เสียงมันดีขึ้น แล้วก็มี reduce noise ด้วย แล้วก็ปรับเสียงให้ดังขึ้นด้วยอะไรแบบนี้ โอ้โห CapCut รับจบมาก แต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องเสียเวลาทำแบบนั้นใน CapCut แล้ว เรามีไมค์ที่แบบว่า ทั้งเล็กและน่ารัก รวมถึงเสียงดีด้วย <laughs>